คุณสิริวัลสังเกตไหมว่า ตอนนี้ข่าวสงครามมันเริ่มเงียบ
ยูเครนรัสเซียแผ่วลงแต่ดูเหมือนว่าเอเชียคึกคักมากเลยโดยเฉพาะหลังจากไบเดนมากลับไปอะไรนะเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธต้อนรับ3ลูกแถมจีนยังบอกว่าไบเดนอย่าพูดแบบนั้นที่จะอะไรนะคุ้มครองไต้หวันอย่าเล่นกับไฟในวันที่ทางการจีนก็ไปคุยกับหมู่เกาะที่เคยขึ้นตรงกับสหรัฐหรือออสเตรเลียขยับเข้าใกล้น่านน้ำเกาะฮาวายที่อาจารย์เนี่ยเคยพูดถึงเรื่องเกาะฮาวายด้วยซ้ำไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงียบจริงหรือเงียบเพื่อบางสิ่ง
อืม ครับ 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 เหตุการณ์ในยูเครนไม่ได้เงียบนะครับคุณสิริวัลมันลุกคืบอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่การที่เลือกจะไม่พูดกันแล้วสื่อไม่โหมแบบช่วงต้นเนี่ยที่เป็นการโจมตีรัสเซียเนี่ยก็เพราะว่า เขาแพ้ทุกสนามรบละ วันนี้
ใครแพ้คะ
ทางฝั่งยูเครนแล้วก็ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแพ้ทุกสนามรบละ
อุ้ยเหรอคะ
คุณสิริวัลเห็นสถานการณ์ไหมครับว่า ทำไมอังกฤษถึงดิ้นรนออกจากสหภาพยุโรป
ก่อนหน้านั้นเนาะ Brexit
ใช่ผมบอกแล้วว่าอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยเพราะต้องการอำนาจการตัดสินใจที่ขึ้นกับอังกฤษโดยตรงแล้วไม่ต้องประชุมกับทุกๆประเทศซึ่งมันจะมีปัญหาทำให้ตัดสินใจอย่างยากลำบาก แล้วก็ต้องการที่จะต้องเขาเรียกว่า independent น่ะคือเป็นอิสระ กับระบบเศรษฐกิจการเงินการสงครามด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ทำไมอังกฤษเป็นประเทศเดียวที่เข้ายูโรแล้วยังคงมีเงินปอนด์ใช้อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้พิมพ์ยูโรที่เป็นของตัวเองเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าใช้เป็นเงินปอนด์อันนี้ มันก็มีการแสดงว่าละครฉากเนี้ยมันถูกวางกัน มาตลอดแล้วใช่หรือไม่นะครับ มันถูกวางกันมาตลอดเพียงแต่ว่า คนส่วนใหญ่ในโลกอะคุณสิริวัลพอเวลาดูอะชอบวันนี้นาทีเนี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ดูบริบทที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น รัสเซียบุกยูเครนถามว่าเลวร้ายไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนการเกิดสงคราม แต่ พระสันตะปาปาท่านก็คงพูดออกมาว่าถ้าคนอื่นเนี่ยไม่ไปยุให้ยูเครนเนี่ยมีปัญหากับรัสเซียปัญหาเหล่านี้ก็คงไม่เกิดใช่หรือไม่นะครับ ทีนี้บริบทมันเป็นอย่างนี้ว่า ในสหภาพยุโรปเนี่ยมันแตกกันเพราะเรื่องพลังงาน คำถามง่ายๆอ่ะคุณไปเอาพลังงานจากไหนก็ตาม ต้นทุนพลังงานเนี่ย สองประเทศในโลกคุณสิริวัลก็คือซาอุดิอาระเบียกับยูเครนเนี่ย กับรัสเซียเนี่ย มีต้นทุนการผลิตแก๊สแล้วก็น้ำมันเนี่ยต่ำที่สุดในโลก ดังนั้นคุณไปเอาที่ไหนก็ตามมันเจอ cost ราคาตลาดโลกเป็นอย่างหนึ่งซาอุดิอาระเบียก็กลับไปจับมือกับรัสเซีย ที่จะตรึงราคาตลาดโลกไปด้วยการไม่ผลิตเพิ่มแต่ในขณะที่รัสเซียสามารถที่จะลด cost ในการผลิตได้นะครับ และที่น่าสนใจคือธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยใช้โมเดลของดร.มหาเดโมฮัมหมัดในการ protect ประเทศมาเลตอนปี 40 นะครับ คุณสิริวัลพอจำภาพตอนปี 40 ได้ใช่ไหมว่า ตอนที่เราไปร่วม IMF อะทั้งโลกสรรเสริญประเทศไทยหมดเลย
<chuckles> ค่ะ
ว่าเป็นเด็กดีแล้วเราก็ขายสมบัติชาติแล้วก็มีกฎหมาย
ค่ะ
ที่เขาเรียกกฎหมายขายชาติ 11 ฉบับอะ แล้วก็มีนักการเมืองมาตีบอกว่าเอ้ยจะยกเลิกแต่ปรากฏพอถึงเวลาก็มาใช้ประโยชน์จากกฎหมายตรงนั้นนะครับทุกวันนี้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม2
อ๋อ
ใน 5 ของ GDP ในประเทศไทยมันถูกไหลออกไปนะครับบน ที่เขาเรียกว่า สนธิสัญญาการตกลงบนฉันทามติวอชิงตันหรือ Washington Consensus เนี่ยซึ่งมันมีโมเดลในการเปิดการค้าเสรีปฏิรูปภาษีสารพัดนะครับมันประมาณ10ข้อเนี่ยทุกท่านก็ไป search หาดูเอาเองก็แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยเงินความมั่งคั่งของเราเนี่ย ไม่ได้ต่างกับประเทศศรีลังกา ประเทศศรีลังกาคุณสิริวัล เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์มาเนี้ยนะครับ IMF เนี่ยปล่อยกู้ให้ศรีลังกาเพื่อไปซื้อปุ๋ย
ปล่อยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ปล่อยส่วนหนึ่งแล้วก็ธนาคารในอังกฤษเนี่ยก็ปล่อยส่วนหนึ่งเพื่อให้ศรีลังกาแต่ปล่อยไปให้ทำไมรู้ไหมฮะไปซื้อปุ๋ย แล้วปุ๋ยที่ซื้อเนี่ยให้กับบริษัทที่ปลูกชาในศรีลังกา
โอ้
ซึ่งเจ้าของบริษัทชาในศรีลังกาก็คือ
ค่ะ
Estate ที่อยู่มาเป็น100 ปีถึง150 ปีแล้วเนี่ยก็คือ
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังรายการฟ้าใสบายสิริวัลที่กำลังฟังอยู่เรียกว่าไม่อยากลุกไปไหนหรือถ้าฟังอยู่ในรถก็ยังไม่อยากลงจากรถถึงที่ทำงานแล้วคงต้องฟังกันต่อว่าอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ท่านพูดถึงหลากหลายมิติพูดถึงราคาน้ำมันที่จะพุ่งขึ้นจนเราอาจจะต้องย้อนกลับไปใช้การใช้อะไรนะ ควายวัวควายไถนาใช่ไหมคะอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดเนี่ยเห็นภาพนั้นผุดขึ้นมาเลยแล้วในขณะเดียวกันก่อนหน้าอาจารย์ก็พูดถึงการรวมตัวของกลุ่มบริกส์ซึ่งมีจีนมีรัสเซียในระบบการเงินยังไงดีคะกับสิ่งเหล่านี้ให้ความรู้พวกเราต่อเลยค่ะ
ครับ ณขนาดนี้มัน คุณสิริวัลสังเกตไหมว่า ตอนนี้ข่าวสงครามมันเริ่มเงียบ
ยูเครนรัสเซียแผ่ว
ของตัวเองเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าใช้เป็นเงินปอนด์อันนี้ มันก็มีการแสดงว่าละครฉากเนี้ยมันถูกวางกัน มาตลอดแล้วใช่หรือไม่นะครับ มันถูกวางกันมาตลอดเพียงแต่ว่า คนส่วนใหญ่ในโลกอะคุณสิริวัลพอเวลาดูอะชอบวันนี้นาทีเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ดูบริบทที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น รัสเซียบุกยูเครนถามว่าเลวร้ายไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนการเกิดสงคราม แต่พระสันตะปาปาท่านก็คงพูดออกมาว่าถ้าคนอื่นเนี่ยไม่ไปยุให้ยูเครนเนี่ยมีปัญหากับรัสเซียปัญหาเหล่านี้ก็คงไม่เกิดใช่หรือไม่นะครับทีนี้บริบทมันเป็นอย่างนี้ว่า ในสหภาพยุโรปเนี่ยมันแตกกันเพราะเรื่องพลังงาน คำถามง่ายๆอ่ะคุณไปเอาพลังงานจากไหนก็ตาม ต้นทุนพลังงานเนี่ย สองประเทศในโลกคุณสิริวัลก็คือซาอุดิอาระเบียกับยูเครนเนี่ย กับรัสเซียเนี่ย มีต้นทุนการผลิตแก๊สแล้วก็น้ำมันเนี่ยต่ำที่สุดในโลก ดังนั้นคุณไปเอาที่ไหนก็ตามมันเจอ cost ราคาตลาดโลกเป็นอย่างหนึ่งซาอุดิอาระเบียก็กลับไปจับมือกับรัสเซีย ที่จะตรึงราคาตลาดโลกไปด้วยการไม่ผลิตเพิ่มแต่ในขณะที่รัสเซียสามารถที่จะลด cost ในการผลิตได้นะครับ และที่น่าสนใจคือธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยใช้โมเดลของดร.มหาเดโมฮัมหมัดในการ protect ประเทศมาเลตอนปี 40 นะครับ คุณสิริวัลพอจำภาพตอนปี 40 ได้ใช่ไหมว่า ตอนที่เราไปร่วม IMF อะทั้งโลกสรรเสริญประเทศไทยหมดเลย
<laughs> ค่ะ
ว่าเป็นเด็กดีแล้วเราก็ขายสมบัติชาติแล้วก็มีกฎหมาย
ค่ะ
ที่เขาเรียกกฎหมายขายชาติ 11 ฉบับอะ แล้วก็มีนักการเมืองมาตีบอกว่าเอ้ยจะยกเลิกแต่ปรากฏพอถึงเวลาก็มาใช้ประโยชน์จากกฎหมายตรงนั้นนะครับทุกวันนี้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม2
อ๋อ
ใน 5 ของ GDP ในประเทศไทยมันถูกไหลออกไปนะครับบน ที่เขาเรียกว่า สนธิสัญญาการตกลงบนฉันทามติวอชิงตันหรือ Washington Consensus เนี่ยซึ่งมันมีโมเดลในการเปิดการค้าเสรีปฏิรูปภาษีสารพัดนะครับมันประมาณ10ข้อเนี่ยทุกท่านก็ไป search หาดูเอาเองก็แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยเงินความมั่งคั่งของเราเนี่ย ไม่ได้ต่างกับประเทศศรีลังกา ประเทศศรีลังกาคุณสิริวัล เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์มาเนี้ยนะครับ IMF เนี่ยปล่อยกู้ให้ศรีลังกาเพื่อไปซื้อปุ๋ย
ปล่อยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ปล่อยส่วนหนึ่งแล้วก็ธนาคารในอังกฤษเนี่ยก็ปล่อยส่วนหนึ่งเพื่อให้ศรีลังกาแต่ปล่อยไปให้ทำไมรู้ไหมฮะไปซื้อปุ๋ย แล้วปุ๋ยที่ซื้อเนี่ยให้กับบริษัทที่ปลูกชาในศรีลังกา
โอ้
ซึ่งเจ้าของบริษัทชาในศรีลังกาก็คือ
ค่ะ
Estate ที่อยู่มาเป็น100 ปีถึง150 ปีแล้วเนี่ยก็คือ
ค่ะ
estate ในอังกฤษทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่างชาดีมาที่เราทานเนี่ยก็มาจาก NM Rothschild เนี่ยเป็นเจ้าของอยู่แล้วเขาก็สร้างเครื่อง cash machine เนี่ย สรุปคนศรีลังกาได้อะไร นะครับ เพราะฉะนั้นพอเกิดการเป็นหนี้ที่สูงศรีลังกาไม่มีการผลิตอะไรที่เป็นของตัวเองได้เลยนะฮะหลังจากที่หลุดจากการเป็นอาณานิคมแล้วมีสงครามกลางเมืองแล้วเนี่ย จนสุดท้ายเนี่ยก็กำลังจะล้มละลายนะครับ แต่คำว่าสิ้นชาติมันคงไม่สิ้นหรอกเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะต้องมีบริบทเหมือนกรีซเหมือนอะไรนะครับ ก็ต้องเอาสมบัติชาติออกมาขายอีกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ทีนี้เรากลับไปที่รัสเซียคุณสิริวัล รัสเซียใช้โมเดลของปี 40 ซึ่งบ้านเราเชื่อตาม IMF ก็เป็นเหตุผลอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เราก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถูกแทรกซึมนะครับ เอากำไรออกกลับไป ในขณะที่มาเลมหาเทโดนเขาเรียกอะไรนะ ต้องใช้คำว่าด่าแบบสาดเสียเทเสีย แต่ปรากฏว่ามหาเดสามารถที่จะ protect นะครับมาเลเซียไม่ให้ล้มละลายไปได้ ด้วยการที่ว่าถ้าต้องการเงินริงกิตเนี่ยให้มาแลกที่แบงก์ชาติในราคานี้เท่านั้น ซึ่งรัสเซียก็ทำในช่วงแรกเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าเงินรูเบิลเนี่ยมันมีอยู่ในตลาดโลกอยู่มากพอสมควร แต่เมื่อธนาคารกลางเนี่ยใช้บอกว่าอยากได้รูเบิลต้องมาแลกที่นี่ แล้ว fix รูเบิลที่ 5,000 รูเบิลกับทองคำ1ทรอยออนซ์เท่ากับว่าระบบระเบียบการเงินโลกเนี่ยเข้าสู่ระบบใหม่เป็นที่เรียบร้อย แล้วระบบสำรองในการโอนเงินเนี่ยซึ่งถ้ามีรัสเซียที่เดียวเนี่ยคงทำไม่ได้ เราก็คงเห็นแล้วนะครับว่า รัสเซียเองเนี่ยใช้ช่องทางนะครับของระบบธนาคารของจีนเนี่ยเข้ามาช่วย support คำถามว่ามัน perfect ไหมมันไม่หรอกแต่มันแก้ไขปัญหาได้นะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองคือ อินเดียเนี่ยเป็นตัวพลิกเกมที่สองนะครับที่สำคัญมากก็คือการซื้อน้ำมันกับทางรัสเซียในราคา discount แล้วก็ฉวยโอกาสตรงนี้ด้วย แต่เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ชาติตะวันตกไม่ได้โจมตีอินเดีย แม้กระทั่งการพบกันที่ญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะโจมตีอินเดีย เพราะอะไรครับ เพราะว่าธุรกิจของพวกเขาย้ายฐานการผลิตมาในอินเดียไงเราจะเห็นได้เลยว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นอินเดียขึ้นมหาศาล เพราะว่าเงิน fund flow เนี่ยมันไหลกลับมา ดังนั้นอินเดียก็มองแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ทั้งสองฝ่าย เขาถึงไม่ได้ถูกโจมตีไง ดังนั้นธุรกิจจากตะวันตกทั้งหลายที่ย้ายฐานการผลิตมา คุณสิริวัลจะเห็นนะว่าในยุโรปและในอเมริกาเองเนี่ยเป็นประเทศที่ทางรัสเซียและทางจีนจับได้นะครับ เราก็มองเห็นยุทธศาสตร์ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคุณสิริวัล พวกนี้ขี้เกียจ แล้วไม่ผลิตเอง ถ้าเราไปในอเมริกานะอย่างถ้าอยู่นิวยอร์กนะคุณสิริวัลไปทานอาหารเนี่ยร้านมันปิด6 โมงใช่ไหมคุณสิริวัลเข้าไป5:40เนี่ยเขาเลิกขายแล้วนะ อันเนี้ยคือคนในอเมริกามีแรงบันดาลใจอย่างเดียวคือทำงานตามหน้าที่แล้วฉันได้เงินจุกจบเราไม่ได้มีการสร้างอะไรเลย แต่ผิดกับเวลาที่ถ้าคุณสิริวัลไปทางฝั่งแคลิฟอร์เนียนะฮะไม่ว่าจะเป็นซานฟรานหรือทางด้าน LA เนี่ย ถ้าไปร้านของพวกที่เป็นเม็กซิกันเนี่ยเข้ามาสู้ชีวิตเนี่ย เขาจะเปิดเกินเวลาให้ถ้าเราเข้าไปทาน หรือเป็นร้านที่เป็นย่านไชน่าทาวน์นะคุณสิริวัลเขาก็จะเกินเวลาให้ อันนี้เป็นนิสัยของคนเม็กซิกันซึ่งต่อสู้ แต่คนตะวันตกเนี่ยไม่ใช่นะครับ แล้วเขาก็วางโครงสร้างของระบบก็คือไปสูบเอาทรัพยากรแร่ธาตุแล้วก็อาหาร ทีเนี้ยปูตินจับตรงนี้ได้ จีนอินเดียจับตรงนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงจับ supply chain ของโลกเนี่ยเป็นตัวประกัน พอจับเป็นตัวประกันเสร็จปุ๊บทางนู้นไม่ได้คิดก็เลยจัดการคว่ำบาตรปรากฏว่าสมัยก่อนนะคุณสิริวัลมันคว่ำบาตรประเทศเล็กๆเนี่ยมันคว่ำได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นประเทศที่มีทรัพยากรรวมกันเนี่ยมากมายมหาศาล นะครับถึงขั้นที่ว่าเจเน็ตเยเลนเนี่ยจะต้องยอมลดกำแพงภาษีจากจีนลงมา เพื่อที่จะรักษาแล้วเกิดสถานการณ์อาหารขาดแล้วก็นมผงขาดอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณมีงบประมาณ 40,000 ล้านเหรียญน่ะเพื่อที่จะไปช่วยสงครามประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอเมริกาเลย แต่กลับสร้างความเดือดร้อนแล้วคนอเมริกากลับอดอยากผมพูดเสมออย่างท่านที่ชอบมา
ค่ะ
complain ผมว่าเป็นคนเชียร์อเมริกาเหรอผมบอกเลยถ้าคุณไปนั่งดูประเทศอเมริกาผมมาสงสารคนอเมริกา คนอเมริกาถูกหลอกถูกอะไรสารพัดแล้วต้องทำงานจ่ายเงินเสียภาษีหนักมากหนักแบบทุกมิติอ่ะแล้ว เราเขาเพียงแค่หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นแบบพวก 10% น่ะแต่คน fail ในอเมริกามีมากถึง 60% น่ะอย่างผมบอกว่า คนอเมริกันหรือคนที่อยู่เบื้องหลังคนอเมริกันเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่ากลัวดังนั้นพอกลุ่มทางฝั่งเนี้ยกลุ่มบริกเนี่ยคุณสิริวัลพอจับตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย กระบวนการการโต้กลับตอนนี้นะครับคุณสิริวัลจะเห็นภาพข่าวอันหนึ่งเนาะบอกว่าตอนที่เงินรูเบิลดิ่งลงไป 50% เนี่ยทุกคนโจมตีมากเลย
ค่ะ
แต่วันนี้เราแทบไม่เห็นเลยวันที่รูเบิลกลับมาแข็งค่าก่อนถูกโจมตีไม่มีใครสัมภาษณ์เลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นพอระบบมัน
อือฮึ แข่งข้างนอก
fail ปุ๊บสื่อทุกอย่างเริ่มเงียบหมดเลยอันนั้นคือ win คือเราเห็นแล้วว่าวันนี้สถานการณ์การสู้รบในรัสเซียเนี่ยทางด้านฝั่งตะวันตกเนี่ยพ่ายทุกแนวรบเลยนะครับคุณสิริวัล